และในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการวรทัศน์บุญโคตรผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ให้เกียรติในการมอบเกียรติบัตรแก่แม่ดีเด่นระดับชั้นต่างๆดังนี้ครับ คุณแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งได้แก่ คุณแม่ศิรพัฒน์จาราช เป็นคุณแม่ของเด็กหญิงเด็กหญิงพิมรพัฒน์สว่างโพธาแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งได้แก่คุณแม่ศิรพัฒน์จาราชเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงพิมรพัฒน์สว่างโพธา
คุณแม่ณภักดิ์ นนทวาสี เป็นคุณแม่ของเด็กชายพร้อมกุศลยานภาพ
คุณแม่วราวรรณจันทิมาเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงเลอลักษณ์จันทิมา
คุณแม่อุรวดีลิมปนวัฒน์เป็นคุณแม่ของเด็กชายนิพิพลคุณสิทธิ์
ขอให้นักเรียนทุกคนอยู่ในความสำรวมด้วยนะครับ คุณแม่มลิวรรณธรรมนันท์เป็นคุณแม่ของเด็กชายมนัสการกัญญาดอย
คุณแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งได้แก่คุณแม่ณัฐวินีสุภาเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงณัชชาภัทรสุภา
คุณแม่ดีเด่นระดับชั้นประถมคุณแม่โยธิยาบวกเขียวเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงมารารินบวกเขียว
คุณแม่รัตนันสิริภัทรสมบูรณ์เป็นคุณแม่ของเด็กชายพานุพันธ์สิริภัทรสมบูรณ์
คุณแม่ดีเด่นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองได้แก่ คุณแม่กมลชนกเขื่อนแก้วเป็นคุณแม่ของเด็กหญิงทันชนกเขื่อนแก้ว
คุณแม่อรวรรณมูลฟอง เป็นคุณแม่ของเด็กหญิงบุษกรมูลฟอง
คุณแม่ณัฐวรรณพินโยทรัพย์เป็นคุณแม่ของนายตะวันพินโยทรัพย์
คุณแม่ธัญพรลุกิจ เป็นคุณแม่ของนายรัชพลลุกิจ
คุณแม่เพ็ญศรีธรรมศรี เป็นคุณแม่ของนางสาวอรพันธ์ธรรมปัญญา
ตัวแทนของลูกๆทุกคนแสดงความรักความกตัญญูต่อคุณแม่บนเวทีค่ะ ขอเชิญค่ะ เป็นผ้านางยามเติบโต
จากนี้ เสมอเหมือนบ้านแม่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน
บริสุทธิ์แท้ความรักแม่ที่กลั่นได้ หากลูกทำผิดผิดพลาดแม่เสียใจ โปรดอภัยให้กับลูกที่กระทำ
ลูกสัญญาหากลูกก้าวเป็นผู้ใหญ่ แทนคุณไซร้ให้แม่ไม่พร่ำสอนลูกทุกคำ ลูกจะนำสิ่งแม่สอนประพฤติตน
ท้ายสุดนี้ลูกขอกราบดั่งแทบเท้า จะคอยเฝ้าดูแลแม่ทุกแห่งหน ความรักแม่เปรียบเสมือนดั่งสายชน กว้างเหลือล้นยากแทน
อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหา
โรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ ได้กล่าวขอบคุณ
โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรม วันแม่แห่งชาติและ สดุดีแม่ดีเด่น เขาบอกเอาโลกแทนปากกา เอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนมือวาด ประกาศพระคุณไม่พอ เรามีเงินสิบล้านร้อยล้านเราไม่สามารถซื้อแม่ได้ เราเป็นได้ทุกวันนี้ เพราะแม่ แม่คือผู้สร้างโลก นะครับการเลี้ยงดูใครสักคนหนึ่งเป็นการที่ยากมาก ดังนั้นวันนี้ในนามของเรียน Wachirawit นะครับขอบคุณ ท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านขอบคุณท่านผู้ปกครอง ขอบคุณผู้ปกครองที่มาร่วมวันนี้และขอแสดงความยินดีกับแม่ดีเด่นทุกคนครับสวัสดีครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของคุณแม่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ของโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณที่ทางโรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมดีๆขึ้นในวันนี้นะคะ ทำให้คุณแม่ทุกคนเกิดความปลื้มปิติ สิ่งที่สำคัญนอกเหนือไปจากรางวัลที่ได้รับในวันนี้แล้ว ดิฉันคิดว่าสิ่งที่มีค่าอีกประการหนึ่งก็คือ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่ไม่มีวันหมด และเป็นรักแท้ตลอดไป ดิฉันอยากให้ลูกๆทุกคนที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดแม่ ดูแลแม่ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และอยากให้วันแม่ในปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีๆให้แก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ สุดท้ายนี้สำหรับคนที่เป็นแม่ อุ้มไม่หนัก เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิด ผิดไม่แค้น ยอมตายแทนลูกได้ ไม่มีรักใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ารักของคุณแม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณคุณแม่อรวรรณวงศ์
กราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนนี้ที่ให้โอกาสหนูได้มาเป็นลูกดีเด่นในวันนี้นะคะ หนูเชื่อว่าทุกคนก็คงมีความรู้สึกแบบหนู ทุกคนคงอยากจะขอโทษแม่ที่เกเรไม่เชื่อฟังทำแม่เสียใจ แต่หนูก็อยากจะขอบคุณแม่เช่นเดียวกัน ที่ทำให้หนูมีวันนี้ขอบคุณที่อยู่ข้างๆหนู ไม่ทิ้งหนูไปไหน ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณนางสาวอรพันธ์นันทปัญญาด้วยค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญแม่ดีเด่นทุกคน ถ่ายภาพพร้อมกันด้วยครับ
ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี
คิดให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมคงจะไม่สม แต่เมื่อรักเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนให้สิ้นพระคุณแม่ ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ให้ดวงตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ไม่มีที่เที่ยว อ้อมใจ แม่ น้ำนมจากอกอาหารของความ แม่ทำเดือนพันสอง สองสาม เจ้าเป็น ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็น ความรักของแม่ กอดแม่ตลอด รักเจ้าจริงๆรักลูกแม่ยอมหมดแรง ไม่อยากจาก ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราไกลตา ให้ดวงตาไกลตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆ ไม่มีที่เที่ยว อิ่มอก แม่ตลอด น้ำนมจากอกอาหารของความอาทรแม่ทำเดือนพันสอง ที่ลูกลำร้อง อุ่นไอรัก อุ่นละลม
หารมาบรรจบ พระชนครบ แปดสิ สี่พระชันษา พระทรงเป็นพระแม่พระสุธา นามก้องล่าสมแท้แม่แผ่นดิน
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันสงบนิ่งเพื่อร่วมส่งใจของพวกเราและคนไทยทั้งชาติถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราทั้งผองตลอดไปขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความจงรักภักดีเนื่องในวโรกาส สิบสอง สิงหามหาราชินี ขอเรียนเชิญผู้แทนผู้บริหารให้เกียรติในการวางพานพุ่มค่ะ
เชิญผู้แทนคณะครูให้เกียรติในการวางพานพุ่มครับ
ขอเชิญผู้แทนบุคลากร ผู้สนับสนุนทางการศึกษา ให้เกียรติในการวางพานพุ่มค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้แทนคุณแม่ดีเด่นได้แก่ คุณแม่ธรรมกรนิปวณิชให้เกียรติในการวางพานพุ่มครับ
ระดับชั้นประถมศึกษาวางพานพุ่มค่ะ
ขอเชิญผู้แทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาวางพานพุ่มครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ นายวรทัศน์บุญโคตรให้เกียรติในการเปิดกรวยดอกไม้ วางพานพุ่ม และกล่าวอาศิรวาทเทิดพระเกียรติถวายพระพรตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายวรทัศน์บุญโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ขอน้อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยประกาศนียบัตรวันแม่ รุ่สิบสองสิงหามหาสมัย แสงเทียนชัยส่องแสงทุกแห่งหน ขอเทพไทยทั่วฟ้าจงมาดล ถวายมิ่งมงคลแด่ราชินี
พระพุทธเจ้า อามาโนและศิรกา นพระภูมิบาปุญญาดิเร เอปโลกจารี พระสยามิพระยศโย เยศิราภระบริบาล ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ถ้าประสงค์ใด จงสิริ ได้ ปวงไทย ดูจะ
<laughs>
องพระประมุข มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ผู้ใน ดุจร่มโพล่มไทร ปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี